ล่าสุดนั้นก็มีท่าทีจากของฝั่งไทยนะคะที่ดูจะค่อนข้างมั่นอกมั่นใจนะคะเกี่ยวกับผลการประชุมที่น่าจะออกมาในช่วงบ่ายวันนี้ตัวคุณกนวีเองมีข้อสังเกตหรือว่ามองไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่คะ
ก็จริงๆแล้วการประชุมคือคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า กลไกพหุภาคีระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดนะฮะทั้งสี่ด้านเนี่ย ในกับไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นเป็นเป็นกลไกที่ค่อนข้างที่จะคุยลำบากมากที่สุดจากประสบการณ์การทำงานนะครับในสมัยก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยเราเห็นชัดเจนกันอย่าง เจ บี ซี ที่ผ่านมาในเรื่องเกี่ยวกับทางเทคนิคทางด้านเขตแดนมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาใดๆได้แต่ครั้งนี้ที่อาจารย์ปณิธานท่านได้มีการทำการวิเคราะห์ไว้นะครับว่าการประชุมในวันนี้
อืม
จี บี ซี เนี่ยที่จะเกิดขึ้นที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือรักษาการเนี่ยครับนั่งคุยกันแล้วก็มีการประชุมกันทั้งหลายๆเรื่องของของไทยเองก็เสนอไปสิบสามข้อผมว่าอย่างน้อยก็ยังจะมียังยังมีโอกาสที่ได้คุยกันแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีข้อตกลงกันบ้างในบางประการเพราะว่ามันมีการการการเข้ามาของผู้สังเกตการณ์ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจและเขาก็มีจุดยุทธศาสตร์ในเชิง
ค่ะ อืม
ภูมิรัฐศาสตร์ที่เขาต้องการจะให้ความสำคัญก็คือพื้นที่ในเอเชียอาคเนย์ของเราเนี่ยแหละครับเขาก็อยากจะมีไม่ว่าจะเป็นจีนสหรัฐเองก็ตามต่างๆที่จะเข้ามาเนี่ยเขาสนใจตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมันต้องมีข้อตกลงบางอย่างแต่ผมยังไม่เชื่อมั่นกับการที่จะมีข้อเสนอหนึ่งในสิบสามข้ออันแรกก็คือการหยุดยิงเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในพื้นที่บริเวณชายแดนของเราเนี่ยต้องยอมรับครับถึงแม้จะมีข้อเสนอว่าห้ามเคลื่อนย้ายกำลังพลห้ามถอนกำลังพลห้ามเพิ่มกำลังพลแต่ว่ากำลังพลทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ทั้งสองฝั่งเนี่ยคือเต็มอัตรานะครับ
อืม
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแป๊บเดียวครับลูกปืนแก๊ป
ค่ะ
นัดเดียวสามารถจะสร้างสถานการณ์ยกระดับขึ้นมาเป็นการใช้การปะทะทางการทหารในในเชิงอาวุธหนักได้เพราะฉะนั้นการคุยในวันนี้เราต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าพื้นที่บางพื้นที่จำเป็นต้องเอากำลังทหารเนี่ยถอยออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถึงแม้เราจะไม่ถอยหมดแต่มันต้องถอยถ้าไม่ถอยเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แน่นอนก็เลยต้องต้องหนึ่งในสิบสามข้อที่เราเสนอไปนะครับจำเป็นจะต้องมีการปรับบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อที่ว่าจะให้สถานการณ์เนี่ยมันมันไม่เผชิญหน้ากันขนาดนี้เพราะฉะนั้นผลที่จะได้มาจาก จี บี ซี นี่ผมก็คงคาดหวังว่ามันเป็นการเริ่มต้นของการพูดคุยแต่ไม่ใช่การเริ่มต้นของการยุตินะฮะแล้วมันไม่สามารถจะยุติได้ในวันนี้วันเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้เท่ากับว่าการมีผู้สังเกตการณ์ก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะถ้าเราคาดหวังว่าจะต้องมีการหยุดยิงกันอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงกำลังกันไว้ อย่างกรณีของผู้สังเกตการณ์เนี่ยค่ะ เห็นตรงกันด้วยหรือไม่กับการที่จะต้องเป็นเฉพาะทางกลุ่มอาเซียนอย่างเดียวค่ะ คุณกัณวี
คืออาเซียนจริงๆแล้วเราพยายามใช้อาเซียนมานานแต่ต้องยอมรับว่ากลไกอาเซียนเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ผลต้องยอมรับจริงๆเราก็ต้องเพราะว่ามันเป็นกฎบัตรของอาเซียนแต่แรกคือการไม่แทรกแซง
ค่ะ
การไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศสมาชิก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นกฎบัตรมันเป็นมันเป็นคล้ายๆเป็นคัมภีร์ของตัวอาเซียน นะฮะพอเป็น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 ตัวเป็นเป็นคัมภีร์ของอาเซียนเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะใช้ตัวอาเซียนได้ในหลายๆเรื่องเพราะว่าก็จะทำการขัดตัวเองการที่มีผู้สังเกตการณ์ที่มีประมีประเทศที่เขาเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือในเรื่องเศรษฐกิจเชิงกำลังทางทหารอยู่ด้วยเนี่ยมันอย่างน้อยเนี่ยจะทำให้พวกเขาเห็นทันทีเลยว่าการที่เราเผชิญหน้ากันเนี่ยมันอาจจะเป็นกระทบนะกระทบเพราะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐยกตัวอย่างนะครับเรามีการฝึกร่วมทหารไทยสหรัฐของจีนของของกัมพูชาเองก็มีความสัมพันธ์ร่วมระหว่างกัมพูชากับจีนและตอนนี้กัมพูชาก็จะวิ่งเข้าไปหาสหรัฐด้วยเช่นกันในเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือทางด้านการทหาร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็พยายามจะแผ่ขยายความสัมพันธ์ของเขาให้มากขึ้นในเรื่องการทหารแต่ไทยเราเองความสัมพันธ์กับจีนในเชิงเศรษฐกิจค่อนข้างจะดีแต่การทหารเราไม่มีนะครับแต่ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ในเรื่องการทหารเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผู้สังเกตการณ์ที่ที่ที่มีอิทธิพลในภูมิภาคตรงนี้จำเป็นที่จะต้องมีแต่เอาอีกอันหนึ่งก็คือแต่ว่าหลายๆคนมองนะครับว่าทำไมเราไม่ชวนไม่ชวนสหภาพยุโรปเข้ามาด้วย
ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ดประเทศแต่สหภาพยุโรปเนี่ยต้องดูว่าภูมิรัฐศาสตร์ของเขาเนี่ยห่างไกลแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
มีอิทธิพลเหนือในพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะน้อยดังนั้นเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเป็นการดีในในตัวผู้ภาคีซึ่งอันนี้ครั้งแรกถ้าผมจำไม่ผิดที่มีผู้สังเกตการณ์ภายนอกเข้ามานั่งอยู่ในตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
จี บี ซี นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการประชุมกันระหว่างสองฝ่ายเท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วคนที่เขาไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ล่ะคะที่ควรจะต้องมีบทบาทจริงๆกับการที่จะหยุดยั้งความรุนแรงที่มันอาจจะเกิดขึ้นอีกนะคะ
อืม ก็ก็ก็มันมันก็มันก็ดียิ่งยิ่งมีคนเข้าไปเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เห็นถึงเอ่อเป็นเป็นการเก็บหลักฐานต่างๆของการปะทะกันทั้งสองฝ่ายระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าเออมันมีหลักฐานอะไรที่เราอ้างอิงได้บ้างเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นกระบอกเสียงให้เราไปสู่ประชาคมโลกได้นะครับว่ามันมีสถานการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะนั่นหมายความว่าก็จำเป็นที่น่าจะต้องมีเพิ่มเติมเข้าไปในการลงพื้นที่ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแต่แต่ไม่ใช่ จี บี ซี นะแต่การลงพื้นที่ก็ต้องมีการต้องต้องมีการเดินทางลงไปก็อาจจะมีการจัดตารางต่างๆเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นฝั่งไทยเราก็ต้องจำเป็นการสื่อสารการเมืองระหว่างประเทศการจัดตาราง
ค่ะ
field visit ของทางผู้สังเกตการณ์ภายนอกซึ่งซึ่งซึ่งอยู่ในประเทศไทยเข้าไปดูในในในพื้นที่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าฝั่งกัมพูชาก็ทำอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นทางที่เขาถนัดในการที่จะดึงประชาคมโลกมาอยู่เป็นฝั่งเขา
ค่ะ อืม อืม
ฝั่งไทยจำเป็นต้องมีความถนัดด้านนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการ
ค่ะ
balance เป็นการถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งมันมีความเคลื่อนไหวจากรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชานะคะที่เขามีการโพสต์ว่าเขาไปพบทาง ทางพลเรือนเอ่อขออภัยค่ะทางผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐประจำภาคพื้นอินโดแปซิฟิกเมื่อคืนนี้ค่ะตรงนี้มันจะส่อนัยยะอะไรหรือจะทำให้การหารือในวันนี้จะมีปัญหาด้วยหรือไม่คะ
ครับครับ ผมไม่เห็นปัญหานะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายควรจะทำคือเราต้องสร้างความชอบธรรมผ่านการเจรจาการเจรจาเท่านั้นที่จะสามารถสร้างการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนได้ในเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราเองก็ตามเราก็ต้องทำให้มากขึ้นกว่าเดิมอาจจะไม่ใช่แค่ในภูมิภาคของเราอาจจะต้องออกไปข้างนอกด้วยเพราะว่าที่ผมขอนั้นเน้นย้ำในเรื่องกระบอกเสียงของไทยสู่เวทีระหว่างประเทศ
อืม
เราจำเป็นต้องออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้การที่กัมพูชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเขาบอกเขาไปพบแล้วเนี่ยกับทาง
ค่ะ
ผบภูมิภาคของของเอเชียแปซิฟิกนะฮะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องเอาข้อมูลไปเสนอให้เขาเห็นว่ามันเป็นอะไรการล็อบบี้กัมพูชาไม่สามารถจะล็อบบี้ได้หากไม่มี
อืม
ตัวไอ้ตัวหลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์ที่จะไปโชว์เขาได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ทีนี้ในการเจรจาในครั้งนี้ค่ะที่คุณกนวีเองก็ก็มองว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งไทยและกัมพูชาได้มาพูดคุยกันอย่างจริงๆจังๆแต่ในขณะเดียวกันค่ะเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจก็ดูที่จะเบาบางกันมากเลยคุณกนวีเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มองว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีความพยายามจะปั่นข่าวมีความพยายามที่จะปล่อยข้อมูลที่มันเป็นความที่อาจจะเป็นความเท็จหรือว่าเป็นเป็นข่าวลวงไปเลยก็ว่าได้แต่ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้สมเด็จฮุนเซนก็มีการโพสต์ ขึ้นมาอีกหนึ่งโพสต์แล้วก็มีการส่งสัญญาณไปถึงหลายๆประเทศด้วยเรื่องของการไม่ให้ขายเครื่องบินที่จะเอามาใช้ในการโจมตีไปถึงกัมพูชาหรืออาจจะประเทศเพื่อนบ้านของไทยด้วยในแบบนี้ค่ะมันมันแสดงให้เห็นถึงความจริงใจมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะเราเราจะยังคงพูดคุยกับกัมพูชาต่อไปได้นะคะ
คือความความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยเปราะบางที่สุดถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับ เรื่องนี้เป็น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 อันแรกอยู่แล้วที่เราเข้าใจกันดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
การที่ แต่ยังไงก็ตามครับเราไม่สามารถหนีกัมพูชาไปได้และกัมพูชาก็ไม่สามารถหนีไทยไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเขาจะปล่อย
อืม ค่ะ
fake news ยังไงก็ตามเราต้องเราต้องไปดูครับการสถาปนาความสัมพันธ์เราจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้นให้มันแข็งแกร่งขึ้นผมมองในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพมากกว่าการเผชิญหน้าเรื่องการสงครามเพราะฉะนั้นเขาก็จะสร้างของเขาไปเรื่อยๆครับว่าเพราะถ้าผู้นำของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ยังเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดิมอยู่
อืม
คงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะว่าณปัจจุบันนี้ปัญหาต้องเราต้องยอมรับนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องปราสาทสามปราสาทแล้วก็หนึ่งพื้นที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปะทะการเผชิญหน้าเขามีความประสงค์ที่จะต้องการไปถึงจุดสูงสุดของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองภายในของเขาโดยใช้สถานการณ์ระหว่างความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามาเป็นตัวหลักในการดึงกระแสนิยมกลับคืนมาเขาก็จะดำเนินการอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเราพอเราเราต้องตีโจทย์เขาให้ออกพอเราตีโจทย์เขาให้ออกเสร็จเนี่ยเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
escalate คือยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆเกี่ยวเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นอย่างเช่นเรื่องแรงงานที่เขาบอกว่ามีการแรงงานกัมพูชาเดินทางกลับไปเป็นจำนวนกี่แสนคนของเขาที่เขาพูดมาหกแสนคนตามที่ข่าวได้ออกไปแต่จริงถึงหรือไม่แต่นั่นเป็นการปล่อยข่าวออกมาเรื่อยๆว่ามันจะกระทบต่อประเทศไทยใหญ่หลวงเขาก็จะทำต่อไปครับแต่เราเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะทำให้เห็นว่า
ค่ะ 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 อืม
เราก็คงต้องต้องเดินหน้าในการสร้างสันติภาพผมว่ามันมันต้องทำให้แย้งกันนะฮะเขาพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงแต่เราต้องแสดงเขาเห็นว่าเราเราความพยายามของเราคือการสร้างความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นอันนี้ต่างหากที่จะเป็นยุทธศาสตร์ของเราที่เราควรจะทำครับคุณคุณคุณตีฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะในเรื่องของการเดินหน้าที่จะฟ้องทางผู้นำของกัมพูชาเกี่ยวกับอาชญากรรมสงครามล่ะคะการเดินเดินไปในทิศทางนั้นจำเป็นต้องควบคู่กันไปด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็ก็ควรจะทำต้องทำแหละครับเพราะว่าเขาเป็นผู้กระทำจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีผลพลเรือนมีผู้บริสุทธิ์ของเราได้รับผลกระทบจริงๆเสียชีวิตไปกี่สิบชีวิตแล้วไม่ใช่ถ้าเอาแค่เอาแค่พลเรือนนะครับเราก็จำเป็นครับจะต้องต้องดำเนินคดีฟ้องร้องกันไปแค่ภายในประเทศคงไม่เพียงพอผมไม่ยืนยันครับว่าควรจะไปสู่
อืม
ไอ ซี ซี คือศาลอาญาระหว่างประเทศในการที่จะฟ้องร้องเขาว่าเป็นอาชญากรสงครามอาชญากรสู่มวลมนุษยชาติและรวมถึงผู้รุกรานที่มากที่เกินสัดส่วนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เราต้องเดินหน้าควบคู่กันไปการสร้างสถาปนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเราก็ต้องทำไปใครทำผิดก็ต้องรับผิดครับแต่ว่าการคงอยู่ของเราการสร้างสันติภาพในภูมิภาคของเราก็จำเป็นต้องประเทศไทยจะต้องแสดงเห็นบทบาทการเป็นผู้นำให้ได้
อืม ค่ะ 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 อืม
ขณะที่เรามีการปะทะการเผชิญหน้ากับทางกัมพูชาแต่เราก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ของเรากับกัมพูชาให้ดีขึ้นอันนี้จะแสดงเห็นถึงบทบาทความเป็นหนึ่งความเป็นความเป็นมืออาชีพนะครับ
ค่ะ อืม